ครับเริ่มแล้วนะครับรายการฮิโรซาโนะนะครับ ไม่รู้อันนี้เอาไว้ทำอะไร ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับผมตอนนี้อยู่ที่ จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับแล้วก็ แวะร้านกาแฟ แล้วก็เดี๋ยวหาข้อมูลอะไรครับวิธีการที่ผมหาข้อมูลก็คือ ไม่ใช่ Google อย่างเดียวนะครับ เพราะว่า ทำชาวบ้าน สมมติ ในตลาด ถามว่าที่นี่อะไรอร่อยไปไหนดีอะไรเนี้ยก็ส่วนหนึ่งแล้วก็แวะร้านกาแฟแล้วก็ชิลๆดูวิวแบบนี้ก่อน แล้วก็รีแลกซ์ก่อนแล้วก็คุยกับ คนที่อยู่ในร้านกาแฟเจ้าของหรือว่าแขกอะไรเนี้ยครับ จะได้เรารู้ว่า ไปไหนกันดีแน่นะครับ ลองดู ฮิโรซาโนะเริ่มแล้วครับ สวยนะ ชอบ <laughs> ชื่อนี้ กองเลยกาแฟนะครับ ชื่อดีนะเข้าไปร้านนี้โอ้ สวยงาม สวัสดีครับสวัสดีครับชื่อร้านก็คือกอง
ก่อนเลยคาเฟ่ครับผม
เลยคาเฟ่นะครับกองที่เลยคาเฟ่
ครับ
อย่าเพิ่งไปไหน ต้องอันนี้ใช่ไหม
<laughs> ก่อนเลยคาเฟ่ก็คือก่อนไปจังหวัดเลยแล้วครับผม
อ๋อ
เพราะทางนี้มันจะผ่านไปจังหวัดเลยได้ครับ
โอเค อ๋อครับได้ได้เข้าใจ
ใช่ก็เลยตั้งชื่อร้านเป็นก่อนเลยคาเฟ่
อ๋อ ก็เลยคาเฟ่เหรอครับแล้วคนขับรถมาก็แวะมาที่นี่กินกาแฟก่อนใช่ไหมครับแล้วผม
ครับผม มีอาหารครบวงจรครับผมเป็นพวกอาหารจานด่วนพวกกะเพราพวกยำ
ครับ
หรือจะมีพวกบิงซูพวกเฟรนช์ฟรายใช่
อ๋อมีอาหารด้วย อ๋อครับครับกาแฟก็ขายไม่แพงนะครับ
ไม่แพงครับผม
ประมาณแก้วละ35 บาทโอ้ไม่แพง แล้วผมถามนิดหนึ่งนะครับผม
ครับ
พอดี นักชิมกูรูเม่ครับก็เลย อยากรู้ว่าแถวนี้มีอะไรน่ากิน
แถวนี้เลยครับผม
ใช่ครับพื้นบ้านนะครับ
แถวนี้ก็จะเป็นพวกขนมจีน
ใช่ไหมครับ
ครับ
นั่นแหละครับขนมจีนผมมาหาขนมจีนนะครับ
ครับขนมจีนต้องเป็นขนมจีนลมเก่า
เพราะว่า ลงเก่านะครับอยู่แถวนี้ใช่ไหมครับ
ครับเลยจากนี้ไปประมาณ10 กว่าโล
ไปทางไหนดี ครับ 10 กิโล
ครับ
ไปทาง
เลี้ยวซ้ายนี่เลยครับผม
เลี้ยวซ้ายเลยโอ้
ครับ
โอเค อร่อยใช่ไหมครับ
ใช่อร่อย ว่าที่นี่เขาจะทำพวกเป็นปลูกข้าวเป็นหลักครับผม
อ๋อครับครับ
ข้าวแล้วทีนี้เขาก็จะใช้วัตถุดิบใช้วัตถุดิบก็คือใช้ข้าวเหนียว
เส้น อ๋อโอเคครับ
ข้าวเหนียวมาทำเป็นเส้น
อ๋อ โอเคเดี๋ยวกินกาแฟก่อน ลองดูครับขอบคุณมากครับ อันนี้มีข้างบนใช่ไหมครับ
ครับลองขึ้นไปชั้นสอง
ได้ครับผมขอบคุณครับ โอ้ โอ้โห โอ้โห น่ารักดี ชั้นสองเป็นอย่างนี้แล้วก็มีวิวอย่างนี้เลย ไปไหน โอ้โห โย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  อีกาเลยยังกินกาแฟไม่ได้อะครับคุณกินได้แค่นมนะครับตอนนี้ครับ อีกาเลย อีกาเลยกินได้แค่นมนะ ที่นี่ร้านกาแฟนะกินกาแฟไม่ได้ครับกินได้แค่นมครับตอนนี้ยังโตไม่พอครับ น้ำหนักน่าจะพอ ก็เลยสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับหมุนหน้ากล้องด้วย ผ่านสอบพิธีกร อ๋อร้านกาแฟอยู่ตรงนี้ใช่ไหมซ้ายมือ ประมาณเนี้ยนะฮะข้างบนนะดูวิวสวยนะครับวิวฝั่งนี้เลยนะครับโอ้โห เพชรบูรณ์เพชรบูรณ์ ใช่ไหม ประมาณนี้นะเพชรบูรณ์ คือผมขอ แนะนำจังหวัดเพชรบูรณ์แล้วกันเนาะเพราะว่า ผมไม่ได้แนะนำแบบนี้นะครับคือตอนนี้มันมีภูเขาสวยงามแล้วก็มีนาข้าวช่วงนี้ก็เขียวเขียวมากพอดีเลยนะครับ แล้วก็ร้านคาเฟ่ชิลๆสบายแล้วก็ถ้าคุณตื่นเช้าได้นะครับ คุณก็จะเห็นทะเลหมอก ใช่ไหมทะเลหมอกได้นะครับช่วงหน้าฝนนี้แหละครับกำลังดีครับตอนเช้านะถ้าคุณตื่นได้นะครับ ผมก็ไม่เช้าตื่นเช้าแล้วครับแต่แค่ไม่ได้ไปครับ <laughs> เนี่ยสวยมากเลยครับ เป็นยังไงครับประเทศไทยก็สวยนะ
หมุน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 
โอ้ยหมุนด้วยเหรอหมุนอย่างนี้ใช่ไหมครับ ถ้าอย่างนั้น เราไปกัน อันนี้ใช่ไหมครับชื่ออะไรนะครับ สารัต สารัต สารัต2544กู18 ปีที่แล้วอ่ะ อุ้ย ถึงแล้วครับตั้งแต่ตลาดนะครับแล้วก็ร้านกาแฟ คือชาวบ้านเนี้ยแนะนำร้านนี้แหละครับ นี่ ชื่ออ่านว่าขนมจีนสารัชใช่ไหมครับ นั่นแหละครับถ้ามาเพชรบูรณ์นี่นะครับต้องกินขนมจีนอันนี้ ทุกคนผม survey เรียบร้อยแล้วครับทุกคนคนชาวบ้านที่นี่นะครับ กินให้ได้ขนมจีนก่อนที่นี่ครับก็เลยมาครับ ใช้เวลานานเหมือนกันนะ โอเคครับร้านสวยมากเลยนะครับมีร้านกาแฟอยู่ด้านนี้ แล้วก็นี้ร้าน ใหญ่มากนะครับอันนี้อะไรครับ อ๋อมอนตอนนี้ใช่ไหมครับ เวลาเครื่องบิน
ไม่ใช่โดนัทโดนัท
อ๋อโดนัทอ๋อ พูดแบบนี้เลยนะ
ไม่ใช่ มะขาม
ร้านนี้นะครับไม่ใช่ขายหมอนนะครับ เพชรบูรณ์ก็ขึ้นชื่อเรื่องเกี่ยวกับทามารินโด มะขามใช่ไหมครับใช่ครับ สำหรับผมดูเหมือนหมอน ขึ้นเครื่องบินนะประมาณนั้นนะครับ โดนัทไม่ใช่ครับ ไม่ได้ขายโดนัท โอ้ยสวยงามเนาะ แบบ ถ้าได้อันนี้ครับโอ้ โหเมนูสวยงาม
ค่ะอันนั้นจะเป็นใบเมนูสั่งอาหารนะคะ
เอาไปทางอาหารโอเค
ค่ะใช่ค่ะ
ผมเพราะว่าผมมาที่นี่ครั้งแรก
ค่ะ
ชาวบ้านแนะนำว่า ต้องมาร้านนี้ กินขนมจีนให้ได้
ใช่
ก็คือที่แนะนำดีละกันนะครับชุดหนึ่ง
อ๋อที่ร้านเราจะมี
ครับ
ขนมจีนนะคะขนมจีนจะมี
ครับ โอ้อย่างนี้เหรอครับ
ค่ะชุดเล็กชุดกลางชุดใหญ่นะคะแล้วก็เราจะมีน้ำยาให้3อย่างนะคะ
ครับ
น้ำยาก็จะมีน้ำยากะทิ
ครับ
น้ำยาป่า
ครับ
แล้วก็น้ำพริกหวาน
โอเค
ในชุดของขนมจีนเราจะมีผัก แล้วก็มีน้ำยาให้
ครับ ครับ
ผักกับน้ำยาเติมได้ค่ะเราคิดแต่ค่าเส้น
ได้ครับ ครับ
แล้วก็จะมีเครื่องเคียงนะคะ
ครับ
อันนี้จะเป็นออเดิร์ฟนะคะ
ครับ
ออเดิร์ฟก็จะมีเป็นชุดแบบนี้
ครับ
ค่ะก็จะเป็นแบบเป็นจานนะคะออเดิร์ฟนี่เราจะไว้ทานกับขนมจีนนะคะ
โอ้ย อ๋อมีจานก็มี โอเคถ้าอย่างนั้นเนี่ยอันที่ดีอันที่
ค่ะ
แนะนำดีกว่า
ที่แนะนำก็ถ้าจะทานเป็นออเดิร์ฟนะคะจะได้เป็นเซตแบบนี้ค่ะ
ครับ ได้ครับได้ครับขอเซตหนึ่ง
ค่ะแล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นเครื่องดื่มนะคะ
ขึ้นเดินครับ
เครื่องดื่มเราก็จะมีน้ำสมุนไพรนะคะแล้วก็น้ำเปล่า
อ๋อได้ครับ
น้ำสมุนไพรเรา ก็จะมีน้ำมะขามนะคะมาที่นี่ต้องทานน้ำมะขามนะคะ
ใช่ครับน้ำมะขามครับ
ถึงจะถึงมาถึงเพชรบูรณ์นะคะ
ใช่ครับน้ำมะขามมะขาม
ค่ะได้ค่ะ
ครับ คนนี้นิสัยไม่ดีกินก็กินโดนัท
เดี๋ยวนะคะเราสักครู่นะคะ
ครับครับชุดหนึ่งครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ค่ะ
อุ้ย
เส้นขนมจีน
อ๋อขอบคุณครับโอ้
ทำจากสีธรรมชาติล้วนๆค่ะ
โห
ค่ะ สีเขียวนี่คือใบเตย
ครับ
สีม่วงอัญชัน สีเหลืองฟักทอง
ฟักทอง
อันนี้เป็นข้าวก่ำค่ะอันนี้สีธรรมชาติ
โอ้ สีธรรมชาติหมดเลยนะครับ
อันนี้สีผงมะขาม
โอ
มะขามจากโรงงานของเราเองค่ะ
้ โหขอบคุณมากครับ
อันนี้จะเป็นน้ำพริกหวานนะคะ
เชิญค่ะ
ค่ะ
น้ำยากะทิค่ะ
น้ำยากะทิ
อันนี้เป็นน้ำยา
กะทิน้ำยาอะไรนะครับ
น้ำยาป่าค่ะ
ป่าค่ะตัวนี้นะคะ
ผ่าน
น้ำยาป่าของพื้นบ้านนะคะ
น้ำยาปลาโอ้
ไม่ใส่กะทิ อันนี้เป็นผักปลอดสารของที่ร้านเองค่ะที่ร้านปลูกเองนะคะ
โอ้ เหรอครับโอ้ถ้าอย่างนั้นฮิคารุก็กินได้เนี่ย <laughs> เดี๋ยว
อันนี้เป็นแหนมค่ะ
ขนมนะครับโอ้
ขนมจีน
อันนี้จะ
ย
แก้วค่ะ
เป็นลูกชิ้นลวกนะคะ
โอ้ยสวยโอ้โห
อันนี้ออเดิร์ฟนะคะ
ไข่ต้มค่ะ
โอ้ยต้องเรียกเพื่อนแล้วล่ะ <laughs> กินไม่หมด
ค่ะ
ครับขอบคุณ
เชิญ
อันนี้
มากครับ
ตามสบายนะคะ
จะเป็นแกงเขียวหวาน
ค่ะขอบคุณมากครับ
อันนี้เป็นน้ำสมุนไพร อันนี้น้ำอะไร
อันนี้น้ำผึ้งมะนาวอัญชันนะคะอันนี้
น้ำผึ้งมะนาว
อัญชัน
จะเป็นน้ำมะขามนะ
อัญชัน
โอเคอัญชันคือคุณ อัญชันคุณทาตอนนี้ใช่ไหมคิว
นี่ไงอาจารย์
อัญชันใช่ไหมนี่อัญชันครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
นะ พอหรือยังคุณ พอหรือยัง
พอละ
พอแล้วนะ
จะกินแล้วใช่ไหม
กินเลยนะครับ กินเลยนะครับ ทำหน้าที่ของพิธีกรนิดนึง โอ้ยขนมเยอะแยะเลย ผมสนใจอันนี้มากครับ น้ำซอสนี้ยังไง
อันนี้มันจะหวานหวานมั้ง
อันนี้หวานกว่าใช่ไหมครับ
ลองลองก่อน
อืมได้
ได้
โอเคいただきますโอ้โหอย่างนี้
เป็นไง
อันนี้ซอสอร่อยมากอะรสชาติ มีกุ้งกลิ่นกุ้งสูง กลิ่นกุ้งอ่ะ ยังไม่ใส่กุ้งใช่ไหมครับ เอ้ยจริงเหรอครับกะปิอ่ะกะปิ
ใกล้เคียงอ่ะใกล้เคียงยอม
กะปิก็มีกุ้งนี้นะ
ใช่ใช่ใส่กะปิใส่
ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ อร่อยอร่อย
หวานไหม หวานใช่ไหม
ไม่หวานมาก
อ่า
หวานนิดหน่อย หวานกำลังดี อืม เอ๊ะทำไมเส้นอร่อยนะครับอันนี้ เอ๊ะทำไมนะ
เป็นเส้นสด
เส้นสด
ค่ะเป็นเส้น
อืม เอ๊ะเส้นอร่อยมากแค่เส้นอย่างเดียวก็กินได้เลยเนาะไม่ต้องใส่อะไรเลยสำหรับผมเนาะ โอ้ มันโซเมนญี่ปุ่นรู้จักโซเมนไหม
ค่ะใช่
มันโซเมนแต่แบบเส้นที่
รู้จัก
รู้สึกว่า
โซเมนจะเหนียวกว่านี้นิดนึง
ครับครับรู้สึกสดอ่ะ
เส้นสดค่ะเราทำจากเส้นสด
เส้นสด ทำเองใช่ไหมครับ
ทำเองค่ะ ทำเส้นสดเองสีธรรมชาติ
อืม อันนี้วัตถุดิบอะไรอะครับ
ก็ทำจากแป้ง
ทำจากแป้ง
ค่ะแป้งทำเป็นเส้นสดแล้วก็ใส่สีธรรมชาติ
โอ้ ครับครับ
ไม่มีวัตถุกันเสียค่ะ
อ๋อครับครับ นั่นแหละสีธรรมชาตินั่นแหละ
ต่อไปเลยต่อไปเลย เบาๆนะหลังๆนี้เผ็ดนะ
อันนี้เผ็ดใช่ไหม
เผ็ดไม่มากค่ะลองทานดู
ครับ ครับ ปิ๊บ
น้อยไปน้อยไป
น้อยไปนะครับ
น้อยไป น้อยไปเดี๋ยวไม่รู้รสชาติค่ะ
ฮะไม่รู้รสชาตินะฮะ
อันนี้ทำจากกะทิสด
นั่นแหละ กะทิสด
ค่ะ
นะครับ เอ๊ะทำไมเส้นอร่อยไม่เหมือนกันอ่ะ อืมผมอันนี้ชอบ
อืม
ไม่ได้เผ็ดมากครับ
ค่ะไม่เผ็ดมากเป็นรสชาติกลางๆ
อืม อืม
ใครก็ทานได้คือถ้าชอบเผ็ดก็เติมตัวนี้ค่ะ
แต่อันนี้นะครับ
ใช่
อยากให้คืนอันเนี้ย
เรากินเผ็ดไม่ได้
ลอง ผมอาจจะ ญี่ปุ่นหน่อย <laughs> แล้วอันนี้คือ
อันนี้คือเหมือนตัวเนี้ยค่ะแต่เราจะไม่ใส่กะทิ
ซอส ไม่ใส่กะทิอ๋อ
แต่เราตัวเนี้ยจะเพิ่มน้ำปลาร้านิดนึง
ใช่ไหมครับ
น้ำปลาร้า
ใส่ปลาร้านิดนึง
ภาระอ๋อครับได้ผมชอบ
ปลาร้า
ทานได้ใช่ไหมคะ
ได้ครับได้ครับ เป็นภาระ
อันนี้เส้นปกติ
เส้นปกติครับสีขาว
อันนี้สีธรรมชาติ
สีธรรมชาตินะครับอืม อืม กลิ่นพะระพะระพะระ แต่ผมชอบอยู่แล้วพะระ อันนี้เผ็ดไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
ไม่เผ็ดค่ะไม่ใช่กิมจิ
ผักดอง
ผักดองเปรี้ยว
โอ้
เข้ากัน
เปรี้ยวๆผักกาดดองอะค่ะ
อร่อย
ได้เลย
ต้องกินด้วยกัน
คุณอยากกินแล้วใช่ไหม แล้วก็กินกับแบบนี้เนาะ อันนี้มีอะไรเนาะ
อันนี้กุนเชียง
เป็นเจียบ อืม โอ้ผมชอบแบบนี้
มีไส้อั่วด้วยนะอันนี้ไส้อั่ว
ไส้อั่วค่ะ
ถั่วด้วย อืมโอ้
เป็นไงสมุนไพรใช่ไหม
อร่อยมากครับผมเข้าใจแล้ว อยากให้มีอิซากายะญี่ปุ่นแบบนี้ด้วย อืม
รสชาติใกล้เคียงกับไก่เมื่อกี้ใช่ไหม
ได้ อันนี้เข้ากับน้ำอ้อย เราเรียกว่าเบียร์ครับ น้ำอ้อยครับอืม โอ้ยเชี่ย
พี่เราลองกินเส้น มะขาม
เส้นมะขามโอเคเส้นมะขามอ่ะ
อันนี้ข้าวก่ำ
เส้นมะขามนะ
เพียวๆดิเพียวๆก่อน
ไม่ใช่โดนัทนะครับ
ทำแบบ
ลงเอ้ยผมอันนี้ดีกว่า โอ้ น้ำซอสมีเยอะขนาดนี้มันรู้สึกสนุกอ่ะ ไม่รสชาติไม่เหมือนกันเลยนะ ผมกินอันเดียวดีกว่า
มาเลยเหรอ
ใช่ครับอร่อยครับいただきます
ใส่ผงจากเม็ดมะขามค่ะเม็ดมะขาม
อืม อืมอืมอืม
ผงจากเม็ดมะขามค่ะ
อืมมะขาม
เม็ดมะขาม
รสชาติธรรมชาติดีครับธรรมชาติดีแล้วก็เส้นเนี่ย มันไม่รู้อธิบายยังไงต้องกินเองนะ รู้สึกสดอะเส้นสดอะนะ อันนี้เรียกว่าอาหารสุขภาพได้เลย
ค่ะผักก็ปลอดสาร
ปลอดสารนะครับโอ้
ผักปลูกเอง
แต่งั้นคุณมีลูกนะคุณก็อันนี้กินเลือกกินได้เลยนะสบายมากเลย คือเข้าใจแล้วเขาใส่ใจมากอะจนถึงเนี่ยคนชาวบ้านที่นี่อะ มันพูดถึงกันเนาะจนถึงผม มาจากโตเกียวอะครับ <laughs> จริงๆชิมเส้นดีกว่า เส้นสีอะไรนะ อันนี้ฝักทองใช่ไหมอันนี้ฝักทอง
อันนั้นแครอท
แครอท เส้นแครอทมันยังไงขอช้านิดนึง มันเยอะไปเนาะ เส้นแครอทเป็นไง หอมนิดๆเบาๆ
เบา
ไม่ได้ว่ารสชาติแครอทนะแต่หอมเบาๆครับคนที่ชอบแบบ รสชาติธรรมชาติอ่ะผมว่าชอบแน่ ข้าวกำคืออะไรเหรอผมไม่รู้
ข้าวเหนียวไรเบอรี่
ข้าวเหนียวอ๋อข้าวไรเบอรี่
ๆอ๋อ
ข้าวไรเบอรี่ไงคะ
คุณเป็นประเทศอะไรครับ เป็นคน
หนูอยู่ภาคกลาง
อ๋อเหรอฮะจังหวัดอะไรครับคุณ
<laughs> ไม่เกี่ยวกัน สิงห์บุรีค่ะ
สิงห์บุรีนะครับครับสิงห์บุรี อันนี้ไม่มีในสิงห์บุรี
มี
มีเหรอ ใช่รสชาติ ข้าว
ข้าวเลย
ไรเบอรี่ใช่อันนี้อร่อยมาก โอ้ถ้าอันนี้ปั๊มก็เหมือนข้าวพันอ่ะ
จริงเหรอ
รสชาติประมาณนั้นนะครับ
ใบเตยใบเตย
ใบเตยเหรอใบเตยโอเค
ใบเตยอันนี้ใบเตย
อะไรนะ
อันนี้เขียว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 ใบเตย
นี่เหรอ เขียวๆ นี่เหรอ
สีเขียวใบเตย
ใบเตยนะฮะใบเตยเป็นยังไงนะขอเนี่ยใช้มือนิดนึง เพราะมึงกินไม่หมดแล้วนะบอกให้แค่นี้พอ โอ้กลิ่นใบเตย ใบเตย เดี๋ยวอยากดูไหมว่าเขาเส้นอะทำยังไง ขอดูไหมขออนุญาตดีกว่า รายการนี้นะครับขออนุญาตหน้างานเลยนะครับ
ไปเลยเหรอ
ไปเลยนะครับดีกว่าขออนุญาตดีกว่า อุตส่าห์สวยงามขนาดนี้ขอโทษนะครับ โอ้นี่ทำอย่างนี้นะครับ
ใช่ค่ะ ตัวนี้คือแป้งสดของเราค่ะ
อันนี้คือแป้ง
ใช่ค่ะ
แป้งสด
แป้งที่จะมาทำเส้นนะคะ
แป้งที่จะทำเส้นขนมจีน
ครับครับ อันนี้คือ7สีใช่ไหมครับ 7
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะสี
สี
นี่ค่ะ
ขาวก็คือสี
สำเร็จแล้วตัวนี้
โอ
ธรรมชาติ7 สี
้ ครับครับ
นี่เราจะ
ขอดูตามเส้นได้ใช่ไหม
ได้ค่ะ
โอ
ตัวนี้คือแป้งข้าว้เจ้านะคะ ที่เราจะมาผสมสีที่ว่าเราจะมาทำเส้นนะคะ
ครับ ครับ
ตัวนี้เรานี่ก็คือผงมะขามที่เราใช้เป็นผลิตภัณฑ์เครื่องสมุนไพรตัวหนึ่งที่ช่วยใช่ค่ะ
สมุนไพรครับครับ
ตัวนี้คือผงมะขามนะคะ
ครับ
ตัวนี้จะใช้อัญชันนะคะ ตัวนี้สีอัญชัน
ครับ
นะคะ
อัญชันโอ้ สีสวยมาก
ใส่ผสมลงไปเลย เป็นสีธรรมชาติค่ะ เป็นสีสดนะคะ
อืม ครับ โอ้ยสวยมาก
เดี๋ยวนะคะจะคนแป๊บหนึ่ง
อืม
นี่ก็คือเราจะมาผสมกับแป้งที่เราเตรียมไว้ก่อนที่ว่าจะคนสมุนไพรที่ว่าจะเอาแป้งสดของเรามาใส่นะคะ
ครับ ดูเหมือนเราเป็นรายการทำอาหารนะครับ ครับคุณผู้ชมครับ
นี่ค่ะ ตัวนี้เราก็จะใส่แป้งนี่ลงไป
โอ้ ครับ
เนี่ยค่ะ ใส่ลงไปแล้วก็เนี่ยนะคะ
อันนี้ก็วัตถุดิบธรรมชาติหมดเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ธรรมชาติทุกอย่าง
ดอกอัญชันก็มาจากสวน
ใช่ค่ะ เก็บข้างนั่นเลยค่ะที่ปลูกไว้เลย
เก็ บในสวนนี้แหละครับอ๋อ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือทุกสีเราใส่ผงเม็ดมะขามเข้าไปด้วยใช่ไหม
เพราะว่า ใช่ค่ะ
นี่เป็นผลิตภัณฑ์ของบริษัทนะคะ
อันนี้ก็มะขามของมะขาม
ใช่ผงเม็ดมะขามค่ะอันนี้คืออันนี้เนื้อมะขาม
กดชิมได้ไหม
ลองแตะดูสิคะมันจะออกมัน
มันเหมือน อืมมัน <laughs> อ๋อใช่ใช่อ๋อมะขาม
มีเจ้าเดียวนี่แหละค่ะที่ใส่วงเม็ดมะขามค่ะมีที่เดียวที่นี่
อืม อันนี้ต้มน้ำก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะน้ำต้องเดือดก่อนนะคะ
ครับ
ตัวนี้จะทันสมัยนิดนึงนะไม่ต้องใช้แรงแบบผู้ชายสมัยก่อน
อ๋อ เข้าไปกัน
ค่ะใกล้ๆเลยนะคะ
ฮะอุ้ยออกมาเลย
ค่ะจะลงเป็นเส้น
อุ้ย โอ้
เนี่ยค่ะ
ย
อุ้ย ค่ะ
ฟิบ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  โอ้ยได้แล้ว ทำอย่างนี้นี่เองอ่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็อันนี้ต้นแช่น้ำเหรอครับ
ค่ะนี่ต้องล้างค่ะ
โอ้ย
ล้างเพื่อให้เส้นคลายร้อน
ครับ
เนี่ยค่ะมันจะเป็นเส้น เนี่ย
อืม โอ้โหสีใสมาก เออได้แล้ว
ลองจับดูนะคะ
ได้เหรอครับ
ได้ค่ะ
ชิมได้ไหมฮะ
ชิมได้ค่ะเส้นจะสดเหนียวเลยค่ะ
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเหนียวมาก ชิมเลย อันนี้อร่อยที่สุดอะ
ใช่ค่ะตัวนี้จะอร่อยที่สุด
อืมสดมากเลย สดสิครับทำเสร็จแล้ว3 วิ <laughs> ว้า อ๋อก็เลยอร่อยแล้วแหละเข้าใจแล้ว อันนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับแล้วก็ขอดูหน่อยนะครับ
ใช่ค่ะ เนี่ยจะมาจับมาเป็นตอน
นี่อะไรครับโอ้
แบบนี้ใช่ค่ะ
ยสวยงาม
เขาจะจับเส้นพี่ลองว่า
โอเค
ค่ะ หรือว่า
มาพอละ
ใช่ค่ะลองดูเลยค่ะ ว่าทำได้ไหม <laughs> เนี่ยค่ะ
ได้ อันนี้ใช่ไหมฮะ
จับเป็นคำใช่ค่ะ
ฮ่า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 
แล้วก็วนตรงนี้ <laughs> นิ้วเดียว
นิ้วเดียวครับทำไมใหญ่ๆกัน
เออได้ค่ะ
โอ้ยเห
อยากกินคำใหญ่ใช่ไหม
มือนราเมนเลยอะ โอ้ยไม่น่ากินอ่ะ ผมว่าไม่ใช่แค่วัตถุดิบนั่นแหละครับต้องมีฝีมือด้วย
โอ้พี่
อันนี้ของผมอันนี้ของพี่
ค่ะ
ของละเลเบลครับ <laughs> ขอบคุณครับ ฝีมือของพี่ฝีมือของผม อันนี้ขนมจีนเนาะอันนี้เหมือนราเมน เป็นราเมน อันนี้ของผมเนี่ย เป็นยังไงอร่อย ขอแน่ใช้มือนะครับแบบนี้ ก็อร่อยนะครับ <laughs> ของผมก็อร่อยนะครับ ของพี่นะ ฝีมือ อันนี้อร่อยกว่า <laughs> เครื่องเดียวครับ แต่รู้สึกคนละมูด <laughs> ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับโอ้ยอร่อย นะครับ ร้านชื่อว่าขนมจีนสารัชขึ้นชื่อของ นี่แหละแถวเนี้ย ทุกคนก็พูดถึงนะครับผมมาแล้วเข้าใจแล้วอันเนี้ย เข้าใจว่าเจ้าของร้านคนที่เชฟทุกคนนะ ใส่ใจจริงๆ เส้นอร่อยมากครับถ้าคือไม่เชื่อนะ ที่เราพูดอร่อยหมดเลยที่แบบนี้ใช่ไหม ลองดูสิครับ อร่อยจริงๆอร่อยจริงๆครับนะลองดูครับแล้วก็ขั้นต่อไป เจอกันในครั้งหน้านะครับเราว่าจะแนะนำไม่รู้ว่าแนะนำอะไรครับเพราะว่าเราเองก็ไม่รู้ครับ ไปเจอกันคราวหน้าครับ ใช้ชีวิตให้มีความสุขนะครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ คือไม่เชื่อใช่ไหมที่นี่ มีขายอันนี้ครับ เนี่ย เชื่ออะไรครับ หมอนนะครับ หมอนมะขามนะครับ
โดนัท
ไม่ใช่โดนัท มะขามหมอนโอ้โหผมก็ ครีเอทีฟนะครับ ผมอยากรู้ว่าอันนี้เอาไว้ทำอะไรครับ ทดสอบเครื่องซักผ้า คุณผู้ชมคิดว่ายังไง อันนี้ผมว่าทดสอบเครื่องซักผ้าเขากำลังจะผลิตเครื่องซักผ้าใหม่ แล้วก็ตอนนี้ระหว่างอยู่ขั้นตอนนั้นนะครับว่ามันทำยังไงให้ ซักผ้าให้สะอาดอะไรอย่างเนี้ยครับ ไม่แน่ใจ